เธอเปลี่ยนในวันนี้แสนธรรมดาเหล่านั้นกลับกลายเป็นวันที่แสนจะพิเศษในตอนนี้มันช่างเปลี่ยนไปเพียงแค่ได้เห็นรอยยิ้มของเธอเท่านั้น จะสุขจะทุกข์เพียงใด เธอยังอยู่ด้วยกันผ่านร้อนและหนาวมากมายเธออยู่ข้างฉันไม่คิดว่ามันคือเรื่องจริงไม่คิดว่าคนในฝันจะอยู่ ตรงนี้มันเริ่มจากฝันแล้วกลายเป็นจริงคือมีเธอข้างฉันในวันนี้ฟ้านั้นไม่เป็นใจยังมีเธอข้างกันทิ้งคอยกุมมือฉันเอาไว้ยังดูแลและใส่ใจสัญญาว่าจะไม่ไปไหนแค่มีฉันและเธอกับฝันที่รอมานาน จะส่องส่องสาวว่าอยู่เป็น starlight ใครจะรู้ฉันโชคดีได้เจอ my type Oh swear you keep me close Just don't let go Cause you never know ว่าฉันนั้นชอบเธอแบบที่เป็นฉันเธอตอนหัวเราะชอบตอนที่เธองอนตอนเธอโกรธเธอชอบให้ฉันง้อฉันก็คงจะง้อเธอไปจนวันตุยเพราะเธอคือคนสำคัญสุดๆในใจ ได้ไหมฉันดูแลได้ไหมสัญญาจะไม่ไปไหน I'm trying to be like มันเริ่มจากฝันแล้วกลายเป็นจริงคือมีเธอข้างฉันในวันนี้ฝันไม่เป็นใจยังมีเธอข้างกันทิ้งคอยกุมมือฉันเอาไว้ยังดูแลและใส่ใจสัญญาว่าจะไม่ไปไหน แค่มีฉันและเธอก็เหมือนฝันที่รอมานาน แม้ท้องฟ้าไม่สวยเหมือนเดิมในทุกวันแต่ว่าเธอเป็นกำลังใจ ฉันได้ก้าวข้ามไปยังมีเธอประคองไว้เพราะเธอเป็นกับดังสันใจฉัน โอ้ มันเริ่มจากฝันแล้วกลายเป็นจริงคือมีเธอข้างฉันในวันนี้ฝันไม่เป็นใจยังมีเธอข้างกัน ที่ยังคอยกุมมือฉันเอาไว้ยังดูแลและใส่ใจสัญญาว่าจะไม่ไปไหน แค่มีฉันและเธอกับฝันที่รอมานาน